สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้พลังงานของชาวธาตุลมนะคะ ราศีมิถุน ราศีตุลและราศีกุม วันที่เป็นแบบสากลตะวันตกนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ ส่วนถ้าตัวคุณยึดถือเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยและคิดว่าฟังพลังงานคลิปนี้และมีพลังงานที่ตรงกันกับคุณ ก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้นะคะ ชาวธาตุลม ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาเริ่มพลังงานกันเลยนะคะ พลังงานนี้จะเป็นพลังงานของใครที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ เขาคนนั้นมีลักษณะอะไรแบบไหนราศีอะไร แล้วก็เป็นพลังงานแบบไหนนะคะ เราจะอ่านตามหน้าไพ่ในรูปแบบของพลังงาน เป็นการอ่านแบบภาพรวมแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง พลังงานที่อ่านมาทั้งหมดนี้สามารถสลับเป็นพลังงานของตัวตนของคุณเองก็ได้เช่นกันนะคะ เอาละค่ะมาเริ่มกันเลยเนาะ คุณอาจไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีพลังงานของชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีธนู มีความเป็นผู้นำสูง คนคนนี้น่าจะเป็น energy ของเป็นคนที่มีความมั่นใจ เขาน่าจะเป็นคนเก่งคนหนึ่งแหละนะคะ มีระยะทาง มีระยะห่าง คนนี้นะคะ เขาบอกว่าในตอนแรกนะ นะที่คุณกับคนนี้นะคะ หมอเชื่อมโยงพลังงานแล้วรู้สึกเหมือนว่าเขาน่าจะรู้จักคุณอยู่แล้วนะคะ เขาเป็นคนที่ถูกใจคนยากนะคะ พึงพอใจคนยาก เป็นคนที่จริงจังนะคะ ตอนแรกเขาน่าจะโฟกัสความสำคัญของตัวเองของเขาเองนะคะ เมื่อเขารู้จักคุณนะคะ คือเขาอะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็นะคะ น่าจะเป็นคนที่รักอิสระ แล้วก็ไม่ตัดสินใจผีผามในความรักความสัมพันธ์ด้วยความรวดเร็วนะคะ เขาจะคิดวิเคราะห์ ตอนนี้นะมันเป็นพลังงานของเขาจะพยายามควบคุมพลังงานของตัวเอง คือการสมดุลพลังงาน เป็นการรอระยะเวลานะคะ อาจจะยังไม่เป็นใจ อาจจะเป็นรอคอยการที่จะได้มาพบเจอกันนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์โซเชียลออนไลน์หรือชาวต่างชาติก็ได้ หรือคนคนนี้คุณเคยเจอแล้วหรือร่วมงานแล้วก็เป็นไปได้นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่ถ้าในความสัมพันธ์นะคะ เขาค่อนข้างจะเขาจะต้องเป็นคนที่ควบคุม control ในความสัมพันธ์ ไม่ว่าความสัมพันธ์นั้นจะชะงักจะชะลอหรือหยุดนิ่ง หรือเขานะจะอาจจะใช้วิธีการบังคับในความสัมพันธ์ถ้าเขาต้องการนะคะ แต่หมอกำลังรู้สึกเหมือนว่าเขากำลังคิด นะหาทางออกนะในความสัมพันธ์เขาพยายาม พยายามเอาชนะอารมณ์กับความต้องการของตนเองนะเขาไม่อยากเปลี่ยนแปลงตัวตนของตนเองนะสมมุติว่ามันมีลักษณะของการที่ไม่พอใจอะไรง่ายๆบางสิ่งบางอย่างนะเหมือนว่าชอบคนยากรักคนยากแล้วก็ถ้าสิ่งนี้ถ้ารู้จักกับคุณแล้วถ้าเขาไม่พึงพอใจนะคะอย่างเช่นเขาต้องการจริงจังหรือ take serious ในความสัมพันธ์นะชาวธาตุลม ทีนี้มันเป็นพลังงานเหมือนว่าสถานการณ์อ่ะมันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ตอนแรกเหมือนเขาเจอคุณนะคะหรือคุณเจอเขาหรือรู้จักกันเนี่ยมีการที่เขาอาจจะแสดงออกความรู้สึกหรือพลังงานสามารถสลับเป็นตัวคุณที่แสดงออกความรู้สึกก็ได้นะคะตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่อยู่ไกลอยู่ห่างและ เขารู้สึกว่าเขาอะจะต้อง เอาพลังงานของตัวของเขาเองเนี่ยกลับคืนมาโฟกัส ที่การทำงานหรือโฟกัสที่ตัวเองก่อนนะคะ อาจจะยังไม่ได้รีบมันเป็นการชะลอนะคะชะลอความสัมพันธ์ เพื่อปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะคะ ปรับเปลี่ยนความต้องการให้ตรงกันแต่ตอนนี้ความต้องการยังไม่ตรงกันนะคะแต่หมอเชื่อว่าถ้าสมมุติว่าคุณกับเขาอยู่ไกลหรือมีปัญหาที่หาทางออกไม่เจอในความสัมพันธ์เป็นคนที่เรารู้จักแล้วในอดีตนะคะ คนนี้จริงๆถามว่าเขายังโฟกัสที่ชาวธาตุลมไหมใช่ คุณเป็นคนนั้นที่ เขาอยากโฟกัสอยู่นะคะแต่เขาเหมือนยังไม่แน่ใจในตัวคุณ คือเขาลังเลใจอะนะคะเขาก็เลยรอคอยสถานการณ์ที่จะ action หรือทำงานในความสัมพันธ์อะไรบางอย่าง นะคะ เหมือนว่าบางทีมันเป็น energy ของ ความไม่พอใจอะไรบางอย่างในสถานการณ์นะคะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตอนแรกคนนี้นะเจอคุณเนี่ยเขาเหมือนสนใจคุณมี passion ต่อคุณ แต่อยู่ดีๆเขากลับลังเลใจ นะคะแสดงว่า คนนี้นะคะเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทางด้าน การควบคุมอารมณ์นะคะเมื่อเขาอยู่ห่างคุณเมื่อเมื่อเจอแล้วไม่ได้พูดคุยหรือสถานการณ์ไม่เป็นไปอย่างใจหรือคุณไม่ได้อย่างใจเขาอะไรบางอย่างนะมันมีความขัดแย้ง นะคะอาจจะดีตอนเมื่อเจอกันหรือได้ใกล้ชิดกันพอห่างกันออกไปก็มีความไม่เชื่อใจมีความหวาดระแวงนะคะ พยายาม พยายามจะสมดุลตัวเองอะนะคะหมอกำลังรู้สึกสิ่งนั้นเหมือนว่า บางครั้งมันเป็นสถานการณ์ที่เขาไม่สามารถจะไปโฟกัสตัวเองได้เวลาที่เขาห่างชาวธาตุลมนะคะเช่น เขาอาจจะรู้สึกเหมือนไม่มีสมาธิ นะในการพูดคุยในการติดต่อสื่อสารใจจิตใจก็จะโฟกัสแต่ที่คุณอะไรแบบนี้นะคะ รักมากคิดถึงมากเป็นคนที่น่าจะปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึกตัวเองได้เก่งมากนะคะคนนี้ คือเขาเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากแล้วก็เซนซิทีฟอ่อนไหวนะคะถึงแม้ภายนอกคุณจะดูเหมือนว่าเออคนนี้เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่ชาญฉลาดนะคะ เขา นะอาจจะ พุ่งเข้าหาคุณก่อนอันนี้หมอจะอ่านจากพลังงานผู้หญิงนะคะที่ฟังคลิปนี้คนของคุณก็คือผู้ชายอันนี้คือพลังงานผู้ชายของคุณที่หมอเล่าไปนะคะ บางคนเนี่ยมันอาจเป็นพลังงานของชาวธาตุลมเองก็ได้ก็คือ บางทีคนนี้ เป็นคน action เป็นคนจีบคุณก่อนเป็นคนสนใจคุณก่อนเป็นคนดูแลคุณก่อนนะคะ ทีนี้พอคุณโอเค say yes กับ ตอบรับว่าโอเคฉันก็อยากเป็นคนสำคัญของคุณเหมือนกันเขากลับ ชะลอนะคะชะลอความสัมพันธ์หมอไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเป็นเกี่ยวกับระยะทางหรือเปล่านะคะระยะทางระยะห่างหรือ เขากำลังคิดมากคิดเยอะในเรื่องราวเหตุการณ์ที่มันค้างคาใจของเขา ความสัมพันธ์เก่าความสัมพันธ์ในอดีตของเขานะคะ มีความไม่เชื่อใจแล้วก็ไม่พอใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ เกี่ยวกับตัวของเขาเองนะคะที่อาจจะไม่พอใจซึ่งเวลาที่เขามีความรักเนี่ย เขาอาจจะไม่สามารถ ควบคุมอารมณ์นะคะหรือความคิดของเขาเนี่ยให้ใจจดจ่อเกี่ยวกับเรื่องงานอะไรแบบนี้เหมือนใจเขาจิตใจจดจ่อเกี่ยวกับเรื่องตัวคุณมากจนเกินไปทำให้เขาอะไม่พึงพอใจ เขาอยาก เปลี่ยนแปลงอารมณ์ความคิดความรู้สึกหรือทัศนคติของเขาก่อนนะคะก่อนที่จะเริ่มความสัมพันธ์คือคนต้องสมดุลพลังงานได้หมายถึงว่าเขาอาจจะอยากเรียกร้อง มากจนเกินไปอะไรแบบนี้นะคะก็อาจจะเป็นไปได้ซึ่งตัวเขาก็ไม่ชอบว่า เหมือนเขาอะ อินกับคุณเยอะเกินไปแต่เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกนะคะต้องพยายาม ต้องพยายามทำนิ่งเฉยหรือเย็นชาหรือทำเหมือนแบบไม่ต้องการหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะเขาอยากจะเป็นคนที่ไม่อยากอยู่ใต้อำนาจในความสัมพันธ์ คุณไปเจอราศีธนูราศีเมษนะคะเป็นพลังงานของคนที่ชอบเป็นผู้นำ ถ้าเขาจีบใครหรือชอบใครหรือใครชอบเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะเขาอะไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่า เขาอะนะคะสนใจคุณโฟกัสที่คุณคนเดียวนะ มันจะทำให้เขารู้สึกเหมือนว่า เดี๋ยว ตัวชาวธาตุลมอะนะคะ จะ จะห่างหรือจะอยู่ไกลหรือจะทำอะไรกับเขาก็ได้นะคะเขารู้สึกสิ่งนั้นเหมือนว่าการตกอยู่ใต้อำนาจนะคะ การต่อรองในความสัมพันธ์นะคะเขาคิดสิ่งนี้นะหรือว่าเวลาที่อยู่ไกลแล้วอะทำให้เขาอะคิดเยอะคิดมากนะคะ เป็นสิ่งนั้นนะคือคนมีความกลัวมีความหวาดระแวงแสดงว่าคนนี้อาจจะเคยมีแผลเกี่ยวกับเรื่อง ความครอบครัวไม่อบอุ่นความรักความสัมพันธ์ที่เขาเคยผ่านมาเนี่ย เหมือนเขาต้องเปลี่ยนตัวเองหรือในความสัมพันธ์นี้นะคะคุณกับเขาอะต้องเปลี่ยนมุมมองแนวความคิดใหม่หรือคนนี้กำลังจะเรียนรู้ที่เปลี่ยนมุมมองความคิดอะไรบางอย่างนะคะที่ อันนี้ไม่ชอบอันนี้ไม่พอใจอะไรแบบนี้นะคะเขาพยายามสมดุล หมอว่าถ้าคุณและเขานะคะ เคลียร์ใจมีสิ่งที่ค้างคาใจอะไรบางอย่างที่ไม่ชอบ ฉันไม่ชอบสิ่งนั้นฉันไม่ชอบสิ่งนี้บางทีชาวธาตุลมตัวคุณ นะคะ อาจจะมีการพูดคุยกับคนคนนี้แล้ว ว่าไม่ชอบ ทีนี้มันยังหาทางออกไม่เจอในอดีตก่อนที่คุณจะมาฟังคลิปนี้คนคนนี้ใครที่จะเข้ามาเนี่ยมันเป็นพลังงานของคนที่เราดิวๆอยู่แล้วก็ได้นะคะเพราะว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนใหม่นิวๆนะคะเพื่อนๆนึกออกไหม คือมันเหมือนว่าความสัมพันธ์นี้ กำลังชะงัก เพื่อเปลี่ยนมุมมองในสิ่งที่ต่างฝ่ายต่างต้องการความต้องการของตัวเองเป็นใหญ่นะคะยังไม่ได้ ยังไม่ได้ปรับเข้าหากันถ้าปรับเข้าหากันเนี่ยหมอเชื่อว่า คุณและเขาอะยังเป็นความสุขของกันและกันอยู่ ในพลังงานของเหมือนตัวคุณก็อาจจะเติมเต็มให้เขาเหมือนรู้สึกว่าพลังงานที่เขาเคยขาดหายไปในความรักในอดีตที่เคย ผิดหวังมาหรือความสัมพันธ์เกี่ยวกับครอบครัว Family เขาในวัยเด็กหรืออะไรแบบนี้นะคะเช่นคุณแม่เขาอะไรเป็นต้นแบบนี้นะคะ มันทำให้เขารู้สึกอบอุ่นปลอดภัยพลังงานมันจะสมดุลหรือ healing เยียวยาจิตใจนะคะ การรู้สึกว่า ตัวคุณเนี่ยนะคะเป็นคนที่เข้าไปนะคะ เพื่อกระตุ้นอะไรบางอย่างให้เขารู้ว่า อารมณ์สิ่งนี้ที่เขาเป็นนะคะไม่เสถียรเนี่ยอารมณ์ไม่เสถียรนะคะ เขาจะต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่นะคะ ควบคุมวงการเก่งอะไรแบบนี้นะคะ โฟกัสเป้าหมายหรือบางทีถ้าบ้างานก็บ้างานเลย ไม่ขยับความสัมพันธ์ ไม่สนใจคือแบบ ตอนอยู่ใกล้ก็ดีพอห่างไปเนี่ยพอเขาทำงานบ้างานเขา สมองเขาไม่สามารถแบบเวลาถ้ามีแฟนมีความรักเนี่ยใจเขาอะจะไม่นิ่งนะคะเขาก็เลยรู้สึกเหมือนกังวลอะไม่พอใจกับอารมณ์ตัวเองที่ควบคุมไม่อยู่นะคะจะทำอย่างไรดี แอบมีความไม่มั่นใจในตัวเองหวาดระแวงว่ากลัวความสัมพันธ์เนี้ย มันจะเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ทำให้ตัวเขาอะไม่เป็นตัวเองเมื่อมีความรักนะ ตรงกับพลังงานชาวธาตุไฟเหมือนกันนะคะเนี่ย นะชาวธาตุลม ให้คุณไปดูนะคะ จริงๆคำว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องไปคบกับราศีเมษหรือราศีธนูนะคะ บางทีพลังงานเนี้ยมันบ่งบอกถึงอารมณ์นิสัยของคนที่คุณไปเจอ บางทีนะคะ ผู้ชายคนนั้นหรือถ้าคุณผู้ชาย แอล จี บี ที คิว ผู้หญิงคนนั้นเขามีความมั่นใจในตัวเองสูง ไม่ชอบให้คุณควบคุม control เป็นไปได้ เพราะผู้หญิงบางคนเขาดูแลตัวเองมาได้ตั้งนานอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เวลาที่เขามีความรักเนี่ยใจเขาก็จะพะวง นะ ไม่มีสมาธิในการทำงานควบคุมตัวเองไม่ได้ ไม่ใช่ควบคุม เวลาที่อยู่กับคุณหรืออะไรนะ ควบคุมอารมณ์ความกังวล นะคะ หัวใจของเขาอารมณ์ของเขาเองอะที่เขาไม่ชอบว่าทำไมนิ่งไม่พอควบคุมไม่อยู่อะไรแบบนี้นะคะ ปกติ ถ้าไม่มีความรักความสัมพันธ์อ่ะเขาจะ control งานประสบความสำเร็จได้สูงได้เร็วนะคะ คนคนนี้จิตใจเขาจดจ่อไม่พอ อย่างเช่น เหมือนเขาทำงาน ปุ๊บมุ่งมั่นทำงานทำงานเนี่ยพุ่งไปที่เป้าหมายการงานประสบความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เวลามีแฟนหรือมีความรัก และความรักถ้ามันเริ่มมีปัญหาในการปรับตัวหรือกำลังจะทำความรู้จักหรือทะเลาะหรือขัดแย้งอะไรบางอย่างเนี่ยใจเขาอ่ะจะกังวลกับปัญหาที่มันสางไม่ออกอะค่ะนึกออกไหม เขาก็ไม่มีสมาธิในการทำงาน คนนี้กำลังเป็นสิ่งเนี้ยเหมือน เหมือนคนที่แบบ อารมณ์โมโหไฟมันก็จะพุ่งขึ้นแบบหนึ่งร้อยนะหนึ่งร้อยองศาเขาจะต้องพยายามพยายาม drop ลงอะนะคะพยายามพยายามห่างคุณออกไปก่อนพยายามลดเพดาน energy ของเขาอะความร้อนของเขาอะนะ เพื่อนะคะไม่งั้นนะความสัมพันธ์เนี้ยมันมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าถามว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังปลอดภัยไหมยังค่ะนะคะมันยังมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ได้ตลอดเวลาเพราะตอนนี้คนนี้กำลัง เอ่อเขาเรียกว่า มีสองจิตสองใจนะคะสองจิตสองใจเหมือนเมื่อก่อนมันเคยดีกว่านี้ นะคะคนนั้นกำลังคิดสิ่งนี้ว่าโอเคเมื่อก่อนเขาอาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือตัวคุณอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างอะไรที่มันเป็นความสุขที่มันดีกว่านี้แต่ตอนนี้ มันเหมือนรู้สึกว่า เราต่างคนต่าง ต่างไม่เข้าใจอ่ะ เหมือนอีกคนหนึ่งพูดด้วยคำพูดแต่อีกคนหนึ่งพูดด้วยแบบ เอ่อความ ความที่ที่มันเหมือนแบบคนที่คิดแบบลึกแบบอินเทนต์น่ะแล้วมันไม่สามารถพูดหรือบอกออกมาได้หมดอ่ะ คนที่ไม่ได้เปิดใจคุยกันอ่ะหมอว่าแบบนั้นมากกว่านะคะ มีความกลัวมีความกังวลมีความหน่วงตอนนี้สถานการณ์ของในความสัมพันธ์ของคุณนะคนที่คุณเกี่ยวข้องหรือใครที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยแต่มันเป็นช่วงระยะเวลาของที่ผ่านมาถึง ครึ่งเดือนแรกของ พฤศจิกายนนะคะชาวธาตุลม เดี๋ยวเราค่อยไปรอดูพลังงานนะช่วง ครึ่งเดือนหลังของพฤศจิกายนนะคะว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะไปยังไงต่อนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะชาวธาตุลมนะส่วนใครที่อยากปรึกษาด้านปัญหาความรักความสัมพันธ์นะเราจะหาว่า คุณอยู่ในพลังงานประมาณไหนเวลามีความรักความสัมพันธ์การแก้ไขปัญหาของตัวคุณคืออะไรเราก็จะแนะนำให้ พลังงานคนของคุณเป็นยังไงเป็นสิ่งไหนนะคะความสัมพันธ์ที่จะไปในอนาคตนะคะข้างหน้าอันนั้นคือเราจะทายอนาคตระยะไกลนะคะ ทีนี้เราก็จะดูให้ด้วยว่า ความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ยนะคะหรือดวงหรือพื้นดวงของคุณสองคนอ่ะมีพลังงานที่เคมีเข้ากันไหมตรงกันไหมหรือมุมมองในความรักนะคะข้างหน้าจะเป็นอะไรยังไงเราจะบอกอันนั้นคือเราต้องเสียเงินค่าครูที่จะดูดวงส่วนตัวในการให้คำพยากรณ์นะคะหรือปรึกษา นะคะเอาละค่ะสนใจนะคะหมอแจนทิ้งลิงก์ไว้นะคะ ไอ ดี ไลน์ เนาะแล้วก็มีราคาชัดเจนนะคะชาวธาตุลมถ้าใครสนใจขอคนที่พร้อมโอนที่แอดไลน์มาเอาละค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเผื่อมีคลิปวิดีโอที่ดีๆเราจะได้ไม่พลาดใน นะคะการรับชมคลิปก่อนใครโอเคขอบคุณมากๆชาวธาตุลมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ